สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สบายดีเพื่อนๆชาว YouTube เด้อ สบายดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ มื้อนี้มาพบกับสาวเก๋คือเก่าเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเด้อเพื่อนๆ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป มื้อนี้สาวเก๋กะบ่ได้เฮ็ดงาน พ่อบ้านพามาย่างห้าง มาเบิ่งเบี้ยดอกไม้ ต้นกระบองเพชรเพื่อนๆ อันนี้แม่นแม่นแม่นเป็นต้นน้อยอยู่ บางเทื่อบางคนเพิ่นก็มักเอาต้นน้อยไป ไปปลูกจั่งซี้นะ อันนี้กระถางพวกนี้กระถางต้นน้อย ต้นเบเบ้ว่าซั่นเถาะไป มีหลายชนิดเพื่อนๆ เอฟ ซี เอฟ ซี ต้นกระบองเพชรก็สิรู้แหล้วเนาะว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใด สำหรับสาวเก๋บ่จักดอกว่าพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดนะ อันนี้แม่นราคาเพิ่น ราคาก็บ่แพงหลายเพื่อนๆ ถ้าว่าต้นน้อยก็ราคาบ่แพง ถ้าต้นใหญ่มาแด่ก็ราคาแพง มีหลายสายพันธุ์เพื่อนๆ มีครบทุกสายพันธุ์เลยนะ สาวเก๋เห็น โอ้ย งามหลายมักหลาย มีทุกสายพันธุ์เลยเพื่อนๆ ในการ อันนี้แม่นสิบ ซาวยูโรซะ อันนี้น่ะ พันธุ์นี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาแด่ละ งามงามงาม เป็นคืองูนี่ก็มี พันธุ์กระบองเพชร นี่ สาวเก๋ก็หาจั่งเคยเห็น บ่อีหลีบ่ค่อยได้ไปย่างเข้าห้างตัวนี้ มีหลายสายพันธุ์ สวยงามมาก สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มสิเริ่มใหญ่แด่ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง เริ่มใหญ่มาแด่ละ สวยงามมากๆเพื่อนๆ ห้างตัวนี้สาวเก๋เพิ่งเคยย่างเข้าไป สวยงาม งามงามบอกได้เลยว่างามหลาย สวยงามมาก จักแม่นพันธุ์หยังน้อนี่เนาะ เอฟ ซี ผู้ใดรู้บอกได้เด้อว่าพันธุ์หยังนี่ มีหลายรูปแบบ ที่อยู่นำกันนี่ก็คนละแบบนะ เป็นคนละแบบ อันนี้มาหาอันอวยข้างมาจะมาเจออีกพัน อีกพันหนึ่ง อันนี้พันรุ่นน้อย สวยงามมาก มีทั้งพันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่ เพื่อให้เลือก ขอโทษขออภัยอาจจะถ่ายไวไปน้อยหนึ่งเด้อ เบิ่งนำกันจักพันธุ์ใดเป็นพันธุ์ใดล่ะ สาวเก๋บ่รู้จัก พันธุ์นี้ก็สวยสวย นี่พัน พัน พันธุ์นี้ก็แฮ่งสวยคักอันนี้ งามงาม พันธุ์นี้ก็งาม นี่อีกแบบ พันธุ์นี้ก็เห็นได้บ่อยๆเนาะ พันธุ์นี้ พันธุ์นี้ก็เห็นบ่อยอยู่ บ่คิดว่าอยู่ฝรั่งเศสก็สิมีทุกพันธุ์ขนาดนี้ สาวเก๋ สาวเก๋ย่างไปอยู่แต่บ่เคยย่างเข้าไปลึกขนาดนั้น สามสิบสองยูโรกับ สิบเก้ายูโร มีหลายสายพันธุ์ อันนี้เป็นรุ่น รุ่นน้อย เอาสายพันธุ์น้อยมาให้เบิ่ง อันที่บ่เคยเห็นก็เห็น โอ้ย ยังว่า งามงามงาม เห็นแล้วก็สะออนสะออน พ่อบ้านก็บอกออกมาแม่ ออกมาแม่ ว่าซั่น อันหนึ่งซาวยูโร สิบเก้า สิบเก้าปลายก็เป็นซาวยูโรซะ พ่อบ้านก็บอกออกมาแม่ ออกมาแม่ มันงามเนาะ ก็ฟ้าวถ่าย อันนี้แม่นดอกไม้ ดอกไม้ก็คือ คือผักกาดบ้านเรา มันมีหลายสี พันธุ์เดียวกันแต่มีหลายสี มีสีม่วงแด่ สีขาวแน่ ถูกแสงไฟอาจจะ ภาพอาจจะบ่แจ่ม แต่ตัวจริงสวยมาก สวยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เห็นแล้วก็เลยบ่พลาด เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆเบิ่ง เป็นพันธุ์ดอกไม้ จักดอกหยัง สาวเก๋ก็บ่รู้จักจักละเด้อเพื่อนๆ อันนี้คืออั่นใบแมงลักนี่ล่ะ แต่บ่แม่น ทรงคือเลยล่ะ แต่บ่แม่นเลย ยอดเพิ่นสิเป็นสีม่วง แต่ว่าต้นใบทรงแบบใบแมงลัก อันนี้บ้านสาวเก๋เอิ้นดอกสามปีบ่อันนี้ หรือว่าดอกอิหยังนี่ล่ะ สาวเก๋ก็จื่อบ่ได้ละ สวยงามมากๆ มีมีหลากหลายสี อันนี้เป็นดอกไม้อีกแบบหนึ่ง ใบเพิ่นคือใบเพิ่นคือเป็นดอกเจี้ยนี่ล่ะ สวยงามงามเพื่อนๆ โชคดีแต่ว่าเป็นช่วงแลง คนบ่พลุกพล่านปานใด สาวเก๋ก็ถือโอกาส เก็บภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆเบิ่ง อันนี้ก็เป็นพันธุ์เดียวกัน อยู่ทางเทิงข้างล่างเป็นพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าเป็นดอกไม้เป็นคนละสี เป็นพันธุ์เดียวกัน สาวเก๋ก็บ่จักเด้อว่าพันธุ์อิหยัง มีหลายสี พันธุ์เดียวกันแต่หลายสี เป็นสีขาว สีม่วง สีชมพู ตัวจริงสวยงามมากๆ ถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆ สวยงามมากๆเลยจ้ะ เป็นซอเล็กๆ คนฝรั่งเศสเขาเจ้าก็ชอบไปซื้อไปตั้งใส่หน้าโต๊ะบ่ หรือว่าคนที่เขาเจ้ามีดิน มีดินหลังบ้าน เขาเจ้าก็ซื้อไปปลูก เป็นดอกไม้โชว์ ดอกไม้สวยงาม เห็นบ่ อันนี้สิแม่นสีขาว งามงามเพื่อนๆ งามหลาย ตัวจริงสวยมาก อันนี้เป็นสีสลับกันในกระถาง เขาเจ้าก็สลับให้ เขาเจ้าจัดได้สวยสวย จัดให้แบบลูกค้ามักแบบใดได้หมดเลย มักแบบสลับสีบ่ หรือสีเดียวกันบ่ สวยงามมากๆ มีหลากหลายดอกไม้ก็ได้ เก็บความสวยงามมาให้เพื่อนๆเบิ่ง อันนี้ก็เป็นดอกไม้ กระโถดอกไม้น้อยๆ เพื่อไว้ปลูกหน้าร้อน ช่วงนี้ก็สิเบิดหน้าร้อนแล้วเพิ่นก็เลยของฟ้าวออกมาขาย มีของประดับด้วยนะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมจ้า ไว้พบกันคลิปหน้าเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบใจ